โครงการก่อสร้างทางเท้า Walk way บริเวณหน้าหาดกมลาจากกุโบ ถึงสะพานสวนสาธารณะหมู่ที่ 3 ตำบลกมลา โดยองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา โครงการก่อสร้าง Walk way จากกุโบถึงสะพานสวนสาธารณะถูกออกแบบขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวสัญจรได้อย่างปลอดภัย ยกระดับภูมิทัศน์พื้นที่ชายหาดให้สะอาดสวยงามและรองรับการเดินเท้า โครงการนี้จะก่อสร้างทาง Walk way ขนาด 2.5 เมตร ความยาว 300 เมตร พื้นที่รวมกว่า 750 ตารางเมตร และยังมีถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 3 เมตรอีกด้วย เพื่อให้การเดินเท้าริมหาดปลอดภัย และเป็นระเบียบยิ่งขึ้น ทุกจุดออกแบบให้รองรับผู้ใช้ได้ทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในการสัญจรบริเวณหน้าหาด เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวให้บริเวณชายหาดมีความสวยงามและน่าเดินมากยิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนกิจกรรมนันทนาการเช่นการเดินเล่นวิ่งออกกำลังกาย หรือการพักผ่อนริมทะเล เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณชายหาด องค์การบริหารส่วนตำบลกมลาขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ดูแลและรักษาทางเท้าแห่งนี้ร่วมกัน เดินอย่างปลอดภัยใช้อย่างมีความสุข โดยองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา